อ่าวันนี้ผมใช้ Linux Ubuntu ใช่ไหมแล้วทีนี้อัปเดตจาก Jammy ไปเป็น Noble มันก็เกิดอัปเดตไม่สำเร็จแพ็กเกจที่เขาทำอัปเดตอ่ะ มันไม่ match กับฮาร์ดดิสก์ผม หรือมอนิเตอร์ หรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่มันเขาไม่รู้ มันทำงานไม่ถูกต้องอ่ะ ผมก็เลยต้องหาวิธีแก้ ก็ recover จากตัว Ubuntu มันก็ไม่หาย ตอนอัปเดตก็นานด้วยนะ ผมก็เลยต้องใช้ Maggie Boot Maggie Boot นี่มันเป็น เป็น ยู เอส บี แบบนี้ มืดหน่อยนะ มันเป็น ยู เอส บี ที่เสียบเข้าไป อ่ะ เดี๋ยวผมจะลองเปิด Maggie Boot ดูแต่แรกนะครับ โดยการผมปิดก่อน ผมกดปุ่มนี้ปุ่มนี้ เห็นปะ กดแช่ไปเลยนะพอกดแช่ไปปุ๊บ หูฟังมันดับใช่ไหมแล้วผมก็กดอีกทีนึง หูฟังมันก็ติด อ่า เสร็จแล้วนี่ก็รอ รอเพื่อที่จะกดปุ่ม delete ปุ่ม delete delete จะดีกว่าปุ่มอื่นบางทีเราก็กดบางเครื่องให้กดปุ่มแถวๆต้องอ่านดูแถวๆตอนมันบูตแต่ปุ่มนี้ชัวร์ถ้าเป็นพวกโน้ตบุ๊กก็ Escape เอฟ สอง เอฟ สิบ เอฟ เก้า เอฟ แปด ไม่รู้มันบอกอะไรอ่ะ มันจะบอกนะ แต่ทุกอันอ่ะ กดตอนที่มันมีเสียงดังปึ๊ด หรือตอนที่มันเนี่ยไม่ต้องไปรัวๆไว้หรอก กดตอนที่มีเสียงปิด คราวนี้ ผมบังคับ การบังคับไปดูตรงนี้ แล้วนั้นผมจะกดตรงนี้ กับปุ่ม enter ผมมาตรงนี้ แล้วผมก็กดเลื่อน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  แล้วผมก็บูตไปที่ ยู เอส บี ที่ผมเสียบเข้าไป คือ Maggie Boot ตัวนี้ enter ใน Maggie Boot เนี่ยมันสามารถ เราสามารถใส่หรือแก้ไข ไอ เอส โอ ที่เราต้องการได้ อย่างตอนนี้ผมก็ใส่ Windows สิบ Windows เจ็ด Ubuntu เวอร์ชันนู้นนี่นั่น แล้วก็ Windows สิบเอ็ด แล้วก็ พี อี ผมบูตไปที่ พี อี อ่ะ เพื่อที่จะให้คุณดูอ่ะ เพราะจริงๆแล้วผมจะเข้าตัวนี้ หรือไม่งั้นผมก็จะไปเปลี่ยน Ubuntu ยี่สิบสี่ เวอร์ชัน สี่จุดสอง มา เอามา เอามาแทนตัวนี้ ตัวนี้ออก เอาตัวนี้ ตัวที่ตกรุ่นออกเนี่ย ตัวนี้ไม่ใช้ ตัวนี้ เอาออกหรือเอาตัวนี้ออกอะไร แล้วก็ เอาอีกเวอร์ชันมาใส่ อันแรกเลย เลือกตัวเลือก เอ่อ ตัวไหนก็ได้ ตัวเลือก แล้วเอาอันแรกเลยผม เพื่อที่จะเลือกเวอร์ชันตัวนี้ ผมเลือกเวอร์ชันที่สอง คือใช้ของเวอร์ชันสิบเอ็ด สิบสี่ จริงๆแล้ว auto ไปเลยก็ได้ ไม่ต้องเลือก แต่ไอ้นั่นมันพิมพ์ไทยได้ไง ตัวที่เลือกเนี่ยมันพิมพ์ไทยได้ Mackie Boot เนี่ยมันคือ Windows พี อี แหละ ที่ผมทำขึ้นไป คือเอาซอฟต์แวร์เข้ามารวมกันหากเราเก่งๆเราก็ทำเองได้นะ มันก็ ลิงสางแหอยู่พักนึงอ่ะ นี่ผมทำมาตั้งแต่รุ่น เอ็กซ์ พี แล้ว Windows เอ็กซ์ พี เนี่ย เมื่อก่อนนี้มันก็เป็น ใช้ ซี ดี เต็มแผ่น แล้วคราวนี้พอมันมีระบบ ดี วี ดี มา มันก็มี Open Source นี่แหละ ของ ของ Linux อ่ะ เขาไปทำตัวบูตของ แก๊ป ของ กัป เนี่ย เขาไปทำตัวบูตมาแล้วมันก็สามารถเป็นมัลติบูตขึ้นมาได้ มันก็เลยสามารถ บูตได้ระหว่าง พี อี ด้วย แล้วก็ พี อี แล้วมันมีเจ้าอะไรดังวะ เดี๋ยวนี้แล้ว มันก็ก่อน Acronis นี่แหละ อืม มันก่อนมันอยู่อยู่กับพวกไซมิแท็กพารากอนนี่แหละ เนี่ยถ้าเราจะ ghost เครื่องหรือเราจะทำ image เก็บไว้แล้วเราจะ restore อะไรเนี่ยแถวเนี้ยทำได้หมดอ่ะ จะย้ายเครื่องโคลนเครื่อง อันนี้ก็ซ่อมฮาร์ดดิสก์ อันนี้ตรวจสอบความเร็วดิสก์อย่างเงี้ยนะผมไม่ตรวจสอบมันช้า นี่เป็นเป็นโปรแกรมตรวจสอบที่เขาชอบใช้กันนะไม่เอา แล้วคราวนี้ฮาร์ดดิสก์เราอ่ะบางทีเราจะต้องกู้ใช่ไหมมันก็อยู่เนี่ยถ้าเราจะกู้อันนี้แต่ถ้ามันมองไม่เห็นทำไงอ่ะตอนนี้มันมองไม่เห็นอยู่หนึ่งลูก บางทีมันก็ปิดอยู่หรือบางทีมันก็เลิกเราก็ไปเปิดมัน Manage มองเห็นหมดนะแล้วก็ Disk Manager รอแป๊บตอนนี้ตรงนี้เราต้องหัดอ่านให้เป็นเนี่ยแต่ละเครื่องก็ต่างกันไปอย่างอันแรกนี่ก็คือ Image ที่ไอ้โปรแกรม Maggie Boot เนี่ยมันสร้างขึ้นมา มันปลอมหน้านี้ขึ้นมา มันปลอม ซี ดี ตัวนี้ขึ้นมาตอนที่บูตอ่ะในชุดเนี้ยไม่ต้องไปลบ ไม่ต้องไปยุ่งไอ้เด็กไม่รู้อะไรชอบมาพยายามเอาออก แล้วเสร็จแล้ว error ไปไปมา ยู เอส บี พังปะโถไอ้เชี่ยมึงดูตัวนี้กันไม่เป็น คือตัวที่เขียนว่า Maggie Boot เนี่ยนะมันจะมีจริงๆและตัวมันอ่ะ มันจะมีไดร์อีกสองลูก แต่มันมองไม่เห็นมันถูกแยกมาเป็นไดร์นี้แล้วนี่คือ boot loader ของเขาสามตัวนั่นก็คือไม่ต้องไปยุ่งพอมันบูตเสร็จแล้วมันเปลี่ยนชื่อมาเป็นตัวนี้ดังนั้นฮาร์ดดิสก์ที่ติดตั้งอยู่จริงๆในเครื่องอ่ะมีสามตัวบนนี่นับเป็นสามเนี่ยศูนย์หนึ่งสองเนี่ยนับเป็นสามอันนี้คือฮาร์ดดิสก์ชนิดหนึ่งลูกละห้าร้อย G อันนี้ฮาร์ดดิสก์อีกชนิดหนึ่งลูกละสองเทราอันนี้อีกลูกหนึ่งอีกสองเทราอันนี้แหละลูก Linux เพราะระบบ Windows มันมอง Linux ไม่ไม่ได้ มันเลยเห็นเป็นดุ้นอย่างเงี้ยแล้วมันก็จะมองไม่เห็นใน ในนี้ด้วย ในนี้มันไม่ถูกมอง ลองสังเกตที่ขนาดไซส์ดูจะมองว่ามันมันไม่มีจอกสอง ที บี อยู่ในนี้เลย ซึ่งมีตัวนี้ตัวเดียว อ่ะ ดังนั้นมันหายไปหนึ่งลูก ไม่หายไปไหนมันก็อยู่ของมันนี่แหละ แต่มันเปิดไม่ได้ มันเป็น format อี เอ็กซ์ เออไม่ใช่ มันไม่รู้จัก format ด้วยซ้ำมันต้องตัวนี้ เปิดโปรแกรมนี้ ไปที่โหมด hard disk แล้วก็ Disk Cleaner ฟึบฟึบ อืมมันคือ format อี เอ็กซ์ สี่ อี เอ็กซ์ ที สี่ เป็น format ของ Linux ส่วนพวกนี้ เป็น เอ็น ที เอส เอฟ แฟลต สามสองเนี่ยเป็นของ Windows แฟลต สามสองเนี่ยมันเป็นอ่า format กลาง แต่ เอ็น ที เอส เอฟ อ่ะของ Windows อันนี้ format กลางนะ ภาษากลางอ่ะ อันนี้เป็นภาษาส่วนตัวของ Windows เขา อันนี้ก็ส่วนตัวของ Linux เขา เออ ประมาณนั้น Linux เขาก็มองเห็น Windows ด้วยนะ ตอนเขาเปิด ตอนเขารัน Linux อ่ะ แต่ Windows อ่ะมองไม่เห็น Linux จะมองไม่เห็นเลย ถ้าเห็นมันจะบอกให้ format อย่างเดียวอ่ะ เออ <laughs> คราวนี้เราคลิกขวาเนี่ยมันก็มีตัวเลือกบาร์เลยอ่านดีๆ มันมีทั้งโคนทั้งก๊อปทั้งอะไรไม่รู้ <laughs> ตึบเลย โปรแกรมนี้โปรแกรมเดียวเนี่ยทำงาน ได้หมดอ่ะ ได้ครบ ผมยังนึกไม่ออกมันทำอะไรไม่ได้ ครบนะ มันทำได้ครบนะ หมายถึงกับฮาร์ดดิสก์นะ อันนี้ก็ไปดูโปรแกรมอื่นๆแล้วกันมันยาวผมพูดในนี้มันไม่หมดหรอก เยอะ เยอะเยอะอ่ะ อืม โอเค